นักเรียนไทยมุสลิมทั้งหมดอยู่ในความสงบ พุทธศาสนิกชนกล่าวตามข้าพเจ้า สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตัวรักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยอันตราย ด้วยกันหมดทั้งสิ้นเถิด
ชาติไทยให้แผ่นดินถิ่นกำเนิด ศาสนาก่อเกิดความดีงามในจิตใจ พระมหากษัตริย์จงเป็นศูนย์รวมที่ยิ่งใหญ่ ธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย ขอให้นักเรียนทุกคนเตรียมตัวเคารพธงชาติ
นักเรียนไทยมุสลิมทั้งหมดอยู่ในความสงบ พุทธศาสนิกชนทั้งหมดพนมมือ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
ขอให้นักเรียนไทยพุทธทุกคนอยู่ในความสงบ มุสลิมทุกคนยกมืออ่านดุอา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิศเราะห์ลีศอดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี อามีน
คำปฏิญาณของลูกเสือสามัญขอให้น้องหนูแสดงรหัสและกล่าวตามข้าพเจ้าด้วยเกียรติของข้า
ด้วยเกียรติของข้า
ข้าสัญญาว่า
ข้าสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ลดมือลงคติพจน์ของลูกเสือสามัญ
คติพจน์ของลูกเสือสามัญ
จงเตรียมพร้อม
จงเตรียมพร้อม
คติพจน์ของลูกเสือทั่วไป
คติพจน์ของลูกเสือทั่วไป
เสียชีพอย่าเสียสัตย์
เสียชีพอย่าเสียสัตย์
ขอนักเรียนทุกคนกล่าวคำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรตามข้าพเจ้า เด็กต้องเรียนความรู้
เด็กต้องเรียนความรู้
อบรมความดี
อบรมความดี
ฝึกหัดวินัยให้มีความพร้อม
ฝึกหัดวินัยให้มีความพร้อม
แต่เยาว์วัย
แต่เยาว์วัย
จึงจะมีความสุขความเจริญ
จึงจะมีความสุขความเจริญ
ได้ทั้งในวันนี้
ได้ทั้งในวันนี้
และวันข้างหน้า
และวันข้างหน้า
ขอให้นักเรียนทุกคนกล่าวคำปฏิญาณโรงเรียนสุจริตตามข้าพเจ้าหนึ่ง เราจะร่วมกันป้องกัน
เราจะร่วมกันป้องกัน
และต่อต้านการทุจริต
และต่อต้านการทุจริต
ทุกรูปแบบ
ทุกรูปแบบ
สอง เราจะปลูกฝังค่านิยม
เราจะปลูกฝังค่านิยม
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างโรงเรียน
ระหว่างโรงเรียน
และชุมชน
และชุมชน
สาม
สาม
เราจะสร้างเครือข่าย
เราจะสร้างเครือข่าย
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างโรงเรียน
ระหว่างโรงเรียน
และชุมชน
และชุมชน
ให้เป็นรูปธรรม
ให้เป็นรูปธรรม
และมีความยั่งยืน
และมีความยั่งยืน
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันและสภานักเรียนมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆนักเรียนเพียงหนึ่งเรื่องคือเรื่องการแต่งกายขอให้นักเรียนทุกคนแต่งกายกันให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใต้ร่มพิกุลใต้ร่มใบบุญนิรันดร์กาล ม่วงขาวเบิกบานเราเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวสมานเถิดนักเรื่องรักศักดิ์ศรีความดีสร้างมีมานาน หากจากไปอยู่หนแห่งใดไกลห่างจะอยู่ในหรือไทยไม่จางไม่มีแรมรางรักสามัคคีจะอยู่ในหรือไทยไม่จางไม่มีแรมรางรักสามัคคี ร่มพิกุลยังทุกภาพติดตรังเตือนฤดีรายรอบขอบเขตนี้ซึ่งตรึงชีวิตติดตาเตือนใจ พิกุลละมุนรื่นรมชื่นชมครั้งเคยชิดไกล บ้านโกโลกเรานี้ที่รวมรวมใจกลิ่นพิกุลไม่มีเลือนไปหอมในหรือไทยเรานิรันดร์การกลิ่นพิกุลไม่มีเลือนไปหอมในหรือไทยเรานิรันดร์การ
ค่ะ สวัสดีคุณครูทุกท่านและก็นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับรายการพบกันยามเช้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ วันนี้พบกับคุณครูกนกวรรณจินดามณีนะคะ จากสายชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้ครูมีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนทราบเพียงแค่สองเรื่องนะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเตรียมสมุดจดเคเบิลเพื่อรับฟังข่าวสารประจำวันนี้ค่ะ ค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ อาหารกลางวันในวันนี้ที่นักเรียนจะได้รับประทานก็คือขนมจีน แกงเขียวหวานไก่ค่ะ ส่วนผลไม้ในวันนี้นะคะ คือแตงโมค่ะ ครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยรับประทานอาหารให้หมด ไม่หก ไม่เหลือ ล้างมือหลังรับประทานอาหาร แล้วก็แปรงฟันให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ต่อไปเรื่องที่สองค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันศุกร์ที่ สิบหก มกราคม โรงเรียนของเราเนี่ยจะหยุดเรียนหนึ่งวันนะคะ เนื่องในวันครู เพราะฉะนั้นครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยอยู่ทบทวนบทเรียน แล้วก็จัดการงานค้างของตัวเองที่บ้านนะคะ แล้วเราจะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันจันทร์ค่ะ ค่ะ สำหรับครูก็มีเรื่องที่จะมาพบปะกับนักเรียนเพียงแค่เท่านี้นะคะ พบกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับรายการเพื่อนรักนักอ่านค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงนรัตน์ เมฆเรือง เป็นบรรณารักษ์น้อยสายชั้นป ห้าทับห้าค่ะ
และเด็กหญิงธยมนลามช่วยเป็นบรรณารักษ์น้อยชั้นป ห้าทับห้าค่ะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปพบกับหนังสือดีๆ ที่อ่านแล้วอบอุ่นใจและแฝงข้อคิดมากมายค่ะ
หนังสือที่พวกเราจะมาแนะนำในวันนี้คือเรื่องต้นส้มแสนรักค่ะ
หนังสือเล่มนี้แต่งโดยโจเซ่ มอโร เป็นวรรณกรรมที่ได้รับความนิยมและรู้จักกันทั่วโลกค่ะ
เป็นเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อเซเซ่ เป็นเด็กฉลาด ร่าเริง แต่ต้องเจอกับความยากลำบากในชีวิตค่ะ
เซเซ่มีเพื่อนรักคือต้นส้มต้นเล็กๆ ที่เขาไว้ใช้เป็นที่พูดคุย ระบายความรู้สึก เป็นเหมือนเพื่อนแท้ในวันที่เขาเหงาและเสียใจค่ะ
หนังสือเล่มนี้สอนให้เราเห็นคุณค่าความรัก ความเข้าใจ และมิตรภาพแม้สิ่งเล็กๆ อย่างต้นไม้ก็สามารถเป็นกำลังใจให้คนเราได้ค่ะ
และสอนให้เราเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้เห็นใจเด็กๆ ที่อาจเติบโตท่ามกลางความลำบากแต่ยังมีหัวใจอันงดงามค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากอ่านหนังสือที่สนุกข้อคิดดีๆ ขอแนะนำหนังสือเรื่องต้นส้มแสนรักเล่มนี้เลยค่ะ
รับรองว่าอ่านแล้วประทับใจแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบรายการเพียงเท่านี้
แล้วพบกันใหม่ในรายการเพื่อนรักนักอ่าน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเป็นรายการมอบเกียรติบัตรนะคะ เรียนท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คณะครู และขอสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนายชยพลเพชรแก้วนะคะ มอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนนะคะ รายการแรกใบประกาศเกียรติคุณในฐานะทำข้อสอบ Pre-Gifted and อี พี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทคะแนนรวมชั้นป สอง ถึงป หก ได้อันดับที่หนึ่งของโรงเรียนบ้านสุไหงโกลก หนึ่ง เด็กหญิงเมลินดาอัง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ สอง เด็กหญิงประภาวรินทร์อยู่สุข นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง
ตรงนี้นะครับ
สาม เด็กหญิงปลื้มปีติ ปรีชาวุฒิเดช นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สี่ เด็กชายอาชิระอัง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
ฉันกล้องนี้
ห้า เด็กหญิงนารักพานิชวทัญญู นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
เสร็จ
หก เด็กหญิงชากิราอาแซ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และเจ็ด เด็กชายปองคุณทรัพย์สุข นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก
มอง สูง
ขอเสียงปรบมือให้คนเก่งของเราด้วยค่ะ
มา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  ลูกทำอะไรไม่ดีนะ
สำหรับรายการต่อไปนะคะ เป็นการมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่มีผลการสอบสูงสุด สาม อันดับแรกนะคะ Pre-อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เด็กชายธนกรพรหมจารี นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งร้อย คะแนน เด็กชายสหรัฐมนตรีสุขสิริกุล นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งร้อย คะแนน เด็กชายอดิลันเจมะ นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งร้อย คะแนน เด็กหญิงกวินนาถเอียดชะตา นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งร้อย คะแนน
เดี๋ยวลูกมองกล้องนี้นะครับ มองตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ โอเคครับ มาทางนี้ลูก
เด็กหญิงนุชอามานีเจเตะ นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งร้อย คะแนน เด็กชายนาดิรสะอา นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสอง หนึ่งร้อย คะแนน เด็กหญิงรวิปริยาเจริญเมือง นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสอง หนึ่งร้อย คะแนน เด็กหญิงปณิษฐาสุขอุดม นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสอง หนึ่งร้อย คะแนน
เดี๋ยวมองกล้องนี้นะครับ เด็กๆครับ ลูกมองกล้องนี้นะ โอเคครับ
เด็กหญิงกุลณดาแก้วเพ็ง นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสาม หนึ่งร้อย คะแนน เด็กหญิงอิสริน พึ่งวิรวัฒน์ นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหก หนึ่งร้อย คะแนน เด็กหญิงนัสริน เรหมาน นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสอง เก้าสิบเก้า คะแนน เด็กหญิงวันธนา ฉุมอำไพ นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสี่ เก้าสิบเก้า คะแนน
เดี๋ยวมองกล้องนี้นะครับ ลูกมองกล้องนี้นะ โอเคครับ
เด็กชายนนพัฒน์ สุรมัด นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง เก้าสิบแปด คะแนน เด็กชายมูฮัมหมัดคันเซลยูโซะ นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง เก้าสิบแปด คะแนน เด็กหญิงกชนิพา สือแม่ นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง เก้าสิบแปด คะแนน และเด็กหญิงธัญพรชัยแดง นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งร้อย คะแนน
อ๋อไม่มาใช่ไหม อ่ะ
ไม่เลยก็ให้ไปเลยอ่านต่อเลย
อ่ะอ่ะอ่านอ่านอ่าน
อ่าแล้วก็เด็กหญิงนักเรียนกัญญาพัฒน์แดงศรี นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง เก้าสิบแปด คะแนนค่ะ
เดี๋ยวมองกล้องนี้นะครับ โอเคครับ
เด็กหญิงณัฐจิรพักษ์ดำน้อย นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง เก้าสิบแปด คะแนน เด็กหญิงภูภูนิสาจารุพงษา นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง เก้าสิบแปด คะแนน เด็กหญิงปทิวราสินคุณาทาน นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง เก้าสิบแปด คะแนน เด็กหญิงศศิยามหมัด นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง เก้าสิบแปด คะแนน
ดีราเมใช่ไหมดีราเมคนนี้
เด็กหญิงอลิชาเดราเม นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง เก้าสิบแปด คะแนน
เดี๋ยวมองกล้องนี้นะครับ เด็กๆมองกล้องนี้นะ โอเคครับ
ห้าคนเลยนะ เดี๋ยวห้าคน
เดี๋ยวห้าคนเอาให้หมดเลยนะ
ได้หมดเลย
เด็กหญิงเขมชมาสมัครกิจ นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสอง เก้าสิบแปด คะแนน เด็กหญิงไอดาเลียสตอปา นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสอง เก้าสิบแปด คะแนน เด็กชายคาลิฟาบากา นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสี่ เก้าสิบแปด คะแนน เด็กชายชัยวิทย์หายีสาแลแม นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสี่ เก้าสิบแปด คะแนน และเด็กหญิงสุพัชยารักเดชา นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสี่ เก้าสิบแปด คะแนน
เดี๋ยวทุกคนมองกล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะ โอเคครับ
ขอปรบมือสำหรับนักเรียนคนเก่งทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ภาษาไทย
นี่ปอไหนนี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เดินวนรับเลย
ปสามมาแล้ว ใครใครอ่านใครอ่าน
นุ่นอ่านเป็นวิชานะ ให้เด็กรับเป็นวิชานะ
โอเคอะลาวิชาลง เดี๋ยวไปเป็นการโม่ที่ไป ที เอ็ม ที ปสาม
ค่ะ
ลำดับต่อไปเป็นการมอบเกียรติบัตร พี เอ็น ที นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วิชาภาษาไทย เด็กหญิงประภาวรินทร์แสงงาม ได้คะแนนที่ได้หนึ่งร้อย เด็กชายอันดาลิฟ ดือเราะ เก้าสิบสี่ คะแนน เด็กชายสุภโชคคงชน เก้าสิบเอ็ด คะแนน
กี่คนนะ โอเค
อ่าเป็นวิชาก่อนค่ะ
เอากล้องนี้นะครับ โอเคครับ
ลำดับต่อไปเป็นวิชาคณิตศาสตร์ เด็กชายสุภโชคคงชน หนึ่งร้อย คะแนน เด็กชายอามิรินแวดอเลาะ เก้าสิบสาม คะแนน
เจนนี่
และเด็กชายนันทพัฒน์มนัสกุล เก้าสิบสอง คะแนน
จินเบ เดี๋ยวมองกล้องนี้นะครับ ได้แล้วนุ่น
ให้ครูเข้ามาก่อนลูกหนูครูอังเข้ามาก่อนครูอัง
โอเคครับ หมดแล้ว
รายชื่อน้องรายชื่อ
ลำดับต่อไปจะเป็นการมอบเกียรติบัตรปีโอเน็ต สายชั้นป หก
ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการมอบเกียรติบัตรอาสอบ Pre O Net สายชั้นป หก นะคะ
หกปหก รายวิชา เป็นรายวิชา
วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กหญิงพิชามนเพชรรัตน์ค่ะ หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ ปองคุณทรัพย์สุข เก้าสิบสามจุดห้า ค่ะ ราเนียมหมัด เก้าสิบสามจุดห้า ค่ะ ณัฐสินีถ่องอำไพ เก้าสิบสองจุดแปดเจ็ดห้า ค่ะ
มองกล้องนี้นะครับ
ต่อไปวิชาภาษาไทยค่ะ เด็กหญิงพีญญาพรนินโมด เก้าสิบเจ็ด คะแนนค่ะ นาอีมกันปงซัน เก้าสิบเอ็ด คะแนน ฟาเดลเจแน เก้าสิบ คะแนน
ภาษาไทย เดี๋ยวมองกล้องนี้นะครับ ปาเดลปาเดล
มองที่พี่น้ำเนาะ เวลาลูกถ่ายรูปลูกมองกล้องพี่น้ำนะคะ อย่ามองที่จอเนาะเพราะไม่งั้นตาเราจะเหมือนหลับตาเวลาถ่ายรูปนะ มองกล้องพี่น้ำ
ต่อไปวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เด็กหญิงณัฐสินีถ่องอำไพ หนึ่งร้อยคะแนนค่ะ เด็กหญิงราเนียมหมัดหนึ่งร้อยคะแนน เด็กหญิงทักษพรพุทธทอง เก้าสิบหก จุดแปดเจ็ดห้า เด็กหญิงวันซันมาแวสาเหาะ เก้าสิบหกจุดแปดเจ็ดห้า เด็กชายนาบีนเตซาน เก้าสิบหกจุดแปดเจ็ดห้า
มองกล้องนี้นะครับ
ให้มันทำวิดีโอ
ยังเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เด็กชาย ทัทรากร ทาตรีนรานนท์นะคะ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เด็กชายมูฮัมหมัดชากีรินบินเจ๊มะ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า และเด็กชายคมสันพิเศษเมธา เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า
กล้องนี้นะครับ
ที่สองใครที่ได้ที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ต่อไปวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ เด็กชายนาอิมกำปงซัน เก้าสิบ คะแนน เด็กชาย ปุญญพัฒน์จำปาจำปาทอง แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เด็กชายปองคุณทรัพย์สุข แปดสิบห้า เด็กชายวสุภูวนาถ ภูมิสาสมภพ แปดสิบห้า
กล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะ
ต่อไปยังเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กหญิงทักษพรพุทธทอง แปดสิบห้า คะแนน เด็กหญิงเกตกนกคงประเสริฐ แปดสิบห้า คะแนน และเด็กหญิงรัชยารัชยานันทองชู แปดสิบห้า คะแนนค่ะ
กล้องนี้นะครับ
นี่ก็ป้าถ่ายรูปนี้ป้าบอกว่า ป้าบอกว่าตู้ผมรกเกินไปจัดสรรให้หน่อย เออเออ ป้าบอกนี่ป้าบอกเนี่ย ทำวิดีโอ หมดแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนอนอีก